ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมที่ดินที่ต้องการที่จะขายอีกแปลงหนึ่งนะครับแปลงนี้เป็นแปลงเล็กนะฮะอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมนะครับทางเข้าที่ดินนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับ ที่ดินที่เราจะไปดูนะครับ จะพาไปชมนะครับเนื้อที่1ไร่2 งาน 50 ตารางวานะครับ อันนี้เป็นสภาพถนนทางเข้าคือถนนสุวรรณศรนะครับหมายเลข33นะครับนครนายกนะครับอรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็อยู่ตำบลนนทรีนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับเดี๋ยวธาราพาเข้าไปชมนะครับ
ห่างจากแยก15 โล
ตรงนี้ห่างจาก สี่แยกกบินบุรีนะครับโลตัสนะครับประมาณ15 กิโลนะครับ ใกล้โรงเรียนนะครับตรงนี้นะครับ โรงเรียนบ้านหนองหัวช้างนะครับ เราจะเลี้ยวเข้าไปนะครับจากถนนหลัก ตรงนี้เข้าไปประมาณ100 เมตรนะครับ100 เมตรก็ถึงที่ที่ต้องการที่จะขายแล้วนะครับ ที่เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นะครับก็คือวัดหนองคุ้มนะครับ ที่ดินที่ต้องการที่ขายของเราเนี่ยนะครับก็จะอยู่หลังโรงเรียนนะครับจะอยู่ใกล้เคียงกับวัดนะครับผมตรงนี้นะครับ มีบ้านหนึ่งหลังนะครับ หน้ากว้างประมาณ15 เมตรเดี๋ยวเราไปชมสภาพแวดล้อมและพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ นะครับหลังโรงเรียนนะครับแล้วก็ติดด้านข้างด้านขวามือทาติดวัดนะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทาพาไปชมพื้นที่นะครับ ครับตอนนี้ธารา ก็มาถึง พื้นที่ที่ต้องการที่จะขายแล้วนะครับตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับหน้ากว้างประมาณ15 เมตรนะครับ มี เสา พร้อมลวดหนามล้อมไว้เรียบร้อยนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับ ทางเข้านี่นะฮะก็ ยังไม่รับการถากถางนะครับ ก็สามารถที่จะเดินอ้อมไปด้านข้างได้นะครับตรงนี้นะครับบ้านที่เรามองเห็นตรงนั้นนะครับก็เป็นบ้านไม้2 ชั้นนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวธาราพาเดินเข้าไปชมด้านข้างนะครับ นี่ แนวเขตนะครับก็ตั้งแต่เสา หลักหมุดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ยาวไปนะครับด้านนี้นะครับ จะเป็นลักษณะคอขวดนะครับก็คือ ด้านหน้านี้จะเป็นหน้าแคบประมาณ15 เมตรแล้วก็ไปข้างหลังขยายออกอีกประมาณ 20-30 เมตรนะครับด้านหลังนะครับโฉนดต่อนะครับตรงนี้แปลงนี้นะครับ เดี๋ยวธาราพาเดินลงไปชมด้านหลังนะครับของแปลงนะฮะ อันนี้แปลงยูคาไม้ยูคานี่เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับแต่แปลงนี้เขาไม่ขายนะครับ คือเขาจะขายแปลงที่ว่ามีบ้านด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ นี่ มีบ้านตรงนี้นะครับภายในแปลงก็มีต้นขนุนนะครับหนึ่งต้นนะฮะตรงนี้ นะครับ บ้านนี้เราต้องมารีโนเวทนะใหม่นะครับแล้วก็ถากถางออกให้น่าอยู่นะครับ นี่เป็นบ้านไม้นะฮะ น่าจะเป็นไม้เชอร่านะครับด้านบนนะครับ จากที่มองดูนะครับ ก็สามารถมาตกแต่งนะครับเพิ่มเติมหรือว่าซ่อมแซมให้ดูดีขึ้นนะครับได้นะครับตรงนี้ เนี่ยครับ ด้านหลังก็จะเป็น พื้นที่ นะครับทำสวนได้นะครับด้านหลังนะครับปลูกขนุนเนี่ยเห็นไหมครับขนุนต้นนี้นะครับลูกเยอะทีเดียวนะฮะนี่ ครับติดกับอู่ ซ่อมรถนะครับตรงนี้นะฮะมีเพื่อนบ้านนะครับไฟฟ้าน้ำประปานะครับ มีนะครับแต่ต้องขอเพิ่มนะครับตรงนี้เพราะว่า ทางเจ้าของไม่ได้มาอยู่นานแล้วนะครับ แต่ต้องการที่จะขายติดกับอู่ซ่อมรถนะฮะทำสีซ่อมรถตรงนี้นะครับ เนื้อที่1 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวานะครับตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับพาเข้าชมพื้นที่ที่ต้องการที่ขายนะครับ1 ไร่ 2 งาน 50 ตารางวาราคา 650,000 นะครับตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีไว้เพียงเท่านี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนนะครับขอขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆนะครับที่ติดตามธารานะครับ ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนนะครับหรือว่าธาราเรียลเอสเตทนะฮะขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ